สวัสดีครับสำหรับวันนี้เรามา ดูรีวิว การทำอาหาร ในเมนู ตำแตงนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เป็นการ ฝานเปลือกออกก่อนนะครับผม การฝานอย่างรวดเร็วครับ <laughs> เราจะตำพอประมาณนะครับผมจะเป็น ใช้แตงทั้งหมดสามลูกนะครับ โดยกุ๊กฝีมือ เยี่ยมครับผม ผ่านไปสองลูกครับ ก็จะได้แตง ลักษณะอย่างนี้นะครับผม ใช้แตงกวานะครับ สำหรับแตงกวาก็จะทำได้หลากหลายเมนูนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมา นำเสนอในการ ตำครับผม ตำแตงครับ เป็นเมนูที่ รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ ขั้นตอน มาถึงขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการ สับนะครับ เพื่อจะเป็นการฝานออกมาแล้วก็ จะเป็นเส้น สวยๆเพื่อจะนำไป ในขั้นตอนตำนะครับ สำหรับตอนนี้ของเรา ถึงขั้นตอนที่ โขลกพริกแล้วนะครับ เพราะว่า แตงของเราก็สับ ฝานหัวออกมาได้สวยงามแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการโขลกพริกนะครับผม ก็เอาแตงลงไปนะครับผม เนื้อแตงลงไป ในครก เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงจะเป็นพวก มะเขือเทศนะครับ ขั้นตอนนี้ มะเขือเทศ ต่อด้วยจะเป็นมะกอกนะครับมะกอกตัวนี้เป็นมะกอกแช่เย็นนะครับ เอาอีกสักลูก
มันสิสมโพด มันสิสมโพดมันสมคักแล้ว ใจอันต้นน้ำปลาบัดนี้ บ่ต้องใส่แม่นดอกปลาแดกนี่ปลาแดกต้ม
ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ น้ำปลาของเราก็จะเป็น
ระวังบักพริกถึงเสียเด้อ สาบ
น้ำปลาตา
อุ๊ย อื
ตาไส้ตันนะครับตอนนี้ของเราจะเป็น
ม
เทคนิคที่สวยงามมากแล้วครับ
โอ้ยมึงใส่เมียมึงมันอยู่แห้งแล้วก็
ปลาร้าของเรามันจะตอนนี้สงสัยเหมือน้ปลาร้ายังไม่ตายนะครับมันจะกระโดดออกมาจากครกนะครับ
โอ ย เอ๊ะ
อ้าว ยวกปกหน่อยครับยวกปก ขั้นตอนตามของเรา
ใส่แล้ว ขั้นตอนนี้จะตอนซิม
เราเราไม่ต้องใส่พริกเยอะนะครับเพราะว่า ใส่เยอะมันจะเผ็ดมากเกินไปก็ แล้วแต่ความพอดีของแต่ละคนนะครับ
เออ
ขั้นตอนชิมนะครับนี่หน้าตาของพ่อครัวของเราครับ รู้สึกว่า
นัวปานใด ปลาแดกเหี่ย
ยังไม่เข้มข้นเพราะเมื่อกี้หลุดออกจากครกไปเยอะนะครับ <laughs>
บัดนี้แซ่บแล้วบัด
ท่าทางจะได้ที่แล้ว สำหรับ ครกนี้ก็คงจะโอเคแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะได้ ตักมาใส่ ภาชนะรองของเราครับ
ไปกิน
สำหรับหน้าตาของตำแตงของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ โอเคเลย
ช็อตเด็ด ช็อตเด็ดปลาแดกนะ
<laughs> นี่แหละครับผม สวยงามมาก แล้วก็อร่อยด้วย
เหลืออย่างเดียวปลาแดกที่นะ
โอเคนะครับผม สำหรับ การนำเสนอการทำอาหารการ ตำแตงแรงของเราก็ เสร็จเรียบร้อยครับ นำไปรับประทานได้เลยครับผม